ทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกมนี้กันแล้วนะทุกคนโอ้ย พอมาถ่ายคลิปรายการศพก่อนเลย เจอศพที่ไหนจ๊ะ เปิดไมค์หน่อยจ้า ใครก็ได้เปิดไมค์หน่อย เปิด เบรกเบรก ทุกคนนั้นเจอตัวไหนก็ไม่รู้ เจอศพที่ไหนทุกคน เจอศพที่ไหนนะทุกคน ทุกคนใครรู้ว่าเจอศพที่ไหนก็บอกเรานะทุกคน โอเคไหมทุกคน ทุกคนพูดไมค์กันหน่อยสิ
เฮ้ยสีส้มมึงก็พูดดิมึงเจอศพที่ไหน
ส้มสีส้มพูดสิว่าเจอศพที่ไหน แกเจอศพที่ไหน
มึงพูดดิมึงจะเงียบเหรอ มึงจะเงียบอย่างเดียวแล้วใครจะไปรู้ว่าศพอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออไม่รู้ดิ
คนอื่นก็พูดบ้างสิ เงียบปิดเลย
ก็ได้ โหวต โหวตเลยจ้ะ ไม่มีใครถูกโหวตออก ไม่มีใครถูกโหวตออก ไม่มีใครโว้ย ออกซิเจนรั่ว ไอหมามันแหกปากว่ะทุกคน ไอหมาปากไม่ดี หมาพูดอย่างนี้ โย ไอ้หมาปากไม่ดีไม่ต้องพูด โอ้ย เจอศพที่ไหนนะขอดูก่อนที่โรงอาหารเนาะ สีขาวปากไม่ดี
สีฟ้าเจอศพที่ไหน เจอศพที่ห้องพักเหรอ เจอศพที่ไหน
สีขาวคุยกันหน่อยดิ
สีน้ำตาลพูดใหม่ได้ไหม
พูดได้
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
เมื่อกี้พูดว่าคุยกัน
อ๋อ
ได้ยินเสียงไหมขาว
เขาอยู่สีเหลือง
เมื่อกี้เสียงของขาวมันเบลอ เดี๋ยวก่อนโหวตขาว ฮ่าฮ่าฮ่าโหวตขาวดีกว่า
สีขาวตายเลย
ตูตูดู ตูตูดู โหวตสีขาวเร็ว สีขาวอยู่ไหนจะฆ่าแก สีขาวสีขาวสีขาว Imposter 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 ตอนนี้อยู่ที่กองทัพบก โรงอาหาร ไปตามหาศพก่อน ตรงนี้ไม่ได้อะเราจะไปตรงไหนต่อ โรงอาหาร ตรงนี้เปิด ไปดูรอบๆนี้ก่อน ว่าเจอศพหรือเปล่า เราต้องตาม โอ้ยใครปิดไฟ เดี๋ยวต้องไปโหวตด้วย เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้เราเจอคนปิดไฟด้วยอะ แล้วก็กลับเจอศพคนสีเขียว เราไปกดอยู่ปุ่มโรงอาหาร ฉันอยู่ในโรงอาหารทุกคน
ไม่มีอะไรหรอก
ดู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  ดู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 
ห้ามโบสสีชมพูสีชมพูเป็นลูกเรือ เราดูทำนายละ
จะโหวตเป็น imposter ฮ่าฮ่าฮ่าจะโหวตเป็น imposter อยากเป็น imposter เหมือนเดิมโหวตสีน้ำตาลโอ้ยไม่ใช่โหวตสีขาวเหมือนเดิม
มึงเป็นเหรอฮะ ยังไม่ได้โบสมึงเลย ต้องให้ทุกคนโบสมึงอะมึงเลยโบสแต่กู
ว่ามีปัญหาอะไรปะ ดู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  ไปทางนี้แหละ ทางนี้ทางนี้ กดใช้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  จะเป็น imposter จะเป็น imposter ดูดูดู ช่วยด้วย
ตอนนั้น เราเห็นอยู่ตอนเปิดอะ สีอะไรไม่รู้เนี่ยแหละตอนเปิดวิ่งหนีเลย
ช่วยด้วย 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 ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได
เราอยู่กับสีฟ้า
้ ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันจะโหวตสีฟ้า ฉันจะโหวตสีฟ้า ฉันจะโหวตสีฟ้าเป็นกระต่ายน้อยคือใคร เธอเท่านั้นที่ฉันตามไม่หา อยากจะโหวตอยากจะโหวตกระต่ายน้อยสีฟ้านั้นเป็นทาง อยากจะเปิดสีฟ้า ช่วยด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย บอเตอร์ล่างขอออกด่านก่อน ดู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  อยากจะ
ไอ้สีแดงกับสีแดง นั่นไง ว่าจะทำลายแหละแต่ว่ามันวิ่งหนีตลอดเลยทำลายไม่ได้
ค่ะพี่ค่ะพี่ค่ะพี่ค่ะ
I am sorry.
ทุกคน ค่ะพี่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  ค่ะพี่ค่ะพี่ ค่ะพี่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  พาย วู
เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
้ ทุกคนแค่นี้นะ เราจะไปลง YouTube กันดูทุกคนบ๊ายบาย